ได้ตรงนี้ได้ไหม
ได้สวัสดีครับผมช่องเด็กชายนรัตพลเกื้อแม่งนะครับมาดูรถไฟต่อเที่ยงอากาศร้อนๆรถไฟว่า
จู โจไอจูส้ม
ชาดาโจไอรถไฟจอดรถไฟกำลังจะเดินทางแล้วนะครับนี่นะครับสายที่วังนะครับตอนนี้ มาแล้วนะครับ
เดี๋ยวจูนั่ง
ตอนนี้ก็ไม้กั้นจะเริ่มปิดแล้วนะครับผู้ชม รถไฟกำลังจะเดิน เดินเดินค่อยๆไป ค่อยๆช้านะครับพี่น้อง นั่นไง ก็เดินตามปกตินะครับเพราะว่ารถไฟก็กำลังจะมา ผมนึกว่ารถไฟวิ่งก็เลยผมตกใจผม ไหลแล้วก็ขึ้นมาตรงนี้เลย ตอนรถไฟเริ่มไปแล้วนะครับ ผมได้เสียงเครื่องยนต์แล้วนะครับ เราดูไว้ก่อนนะครับโอเคนะครับมาแล้วนะครับรถไฟ เราไปดูกันรถไฟมาแล้ว นะมาแล้ว โอ้ ตัวใหญ่มาก โอ้ ว้าว แล้วครับพี่น้องไปมาแล้ว โอ้ นี่นะครับ เฮ้ โอ้ เยอะมาก มีตู้สีม่วงด้วย มีเสียงแอร์ด้วยนะครับ ว้าว โอเคนะครับถ้าคลิปนี้ผู้ชมชอบอย่าลืมกดไลค์ติดตามให้ช่องในจันนรัตพลด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ลาก่อนนะครับบ๊ายบาย ไปสะดวกนะครับ